สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสร ปั้นตระกูลนะคะ อยู่มัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเอ็ดค่ะ เลขที่ยี่สิบ วันนี้จะมาพูดเรื่องการอยู่คนเดียวให้มีความสุขค่ะ ในโลกนี้นะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าต้องมีคนที่อยู่คนเดียว แต่การอยู่คนเดียวในที่นี้ก็หมายถึงการไม่มีแฟนนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าการอยู่คนเดียวได้ทำอะไรตั้งหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำ เราไม่ต้องคอยมากังวลจะมีคนงอนจะมีคนโกรธเราหรือเปล่า การไม่มีแฟนเป็นการใช้ชีวิต slow life นะคะ เป็นการใช้ชีวิตค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องเครียดกับอะไร ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะคะ ว่าการมีความรักบางครั้งก็จะมีทุกข์เข้ามาแทรกด้วยเสมอ เพราะฉะนั้นก็จะมีคนอยู่หลายคนที่เลือกที่จะอยู่คนเดียว หาความสุขเข้าตัวเอง และไม่เสี่ยงกับการที่มีความทุกข์เพราะคนรัก แต่ก็จะมีบางคนที่หนีความรักไม่พ้นค่ะ เพราะว่ามันคือวิถีของโลกอะนะคะ ชีวิตมนุษย์คนเราก็ต้องมีคนรักเป็นเรื่องธรรมดา แต่เอาแน่ๆเลยนะคะ เราก็เคยเห็นคนไม่มีแฟนมาแล้ว ยันแก่เลยนะคะ เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวได้ แต่เขาก็มีญาติพี่น้องคอยอยู่เคียงข้าง เราเคยลองถามเขานะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่อยากมีคนรัก หรือว่าภรรยาหรือแฟน คำตอบที่เราได้มาก็คือ เขาไม่อยากวุ่นวาย ไม่อยากจัดการกับความรู้สึก ไม่อยากจัดการกับเหตุการณ์เวลาโกรธกัน ทะเลาะกัน เราก็เข้าใจเขานะคะ เขาคนนี้เป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆ อยากไปไหนเขาก็ไปเองค่ะ ไม่ต้องคอยขอใครหรือว่ากังวลว่าใครจะรออยู่ที่บ้าน เขาใช้ชีวิตแบบ no plan ค่ะ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ชอบอะไรก็ไปอย่างนั้นค่ะ ไม่ชอบอะไรเขาก็ไม่ทำ ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองไม่เบียดเบียนใคร เรามองว่าเขาก็ไม่ได้เครียดอะไรเลยนะคะ แถมเขายังมีความสุขด้วยกับสิ่งที่เขาทำ เราเลยย้อนย้อนกลับมามองที่ตัวเอง ถ้าวันหนึ่งตัวเองเป็นแบบเขาจะอยู่ได้จริงหรอ แต่เราก็ได้คำตอบของตัวเราเองแล้วค่ะ อยู่คนเดียวยันแก่คงไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตคนเราไม่มีแฟนจริงๆ หรือไม่มีดวงเรื่องคู่จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะทำทุกวิถีทางก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะบนที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีเราก็ต้องทำการยอมรับความจริงนะคะ เมื่อเรายอมรับความจริงแล้ว เราก็หาวิธีที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น ในตอนที่เราอยู่คนเดียวค่ะ แต่ก็มีหลายๆคนพูดนะคะ ว่าการอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่มีความสุขหรอก ต้องมีคู่ ต้องมีแฟนอยู่ด้วย แล้วถึงจะมีความสุข แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ตัวคนเดียวหรืออยู่กับแฟน เราก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง หรือคนรอบข้างเราที่ไม่ใช่แฟนนะคะ มันอยู่ที่ความคิดเราค่ะ ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีความสุข มัวแต่นอนอยู่บ้านเฉยๆ ไม่วิ่งไปหาความสุขใส่ตัวเอง ความสุขมันก็ไม่วิ่งมาหาเราหรอกนะคะ การมีความสุขเวลาอยู่คนเดียวมันสร้างได้ด้วยมือของเราค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำให้ตัวเองมีความสุขเวลาอยู่คนเดียวมากขึ้นค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราต้องจัดการกับ mindset ตัวเองก่อนนะคะ อย่าไปคิดค่ะ ว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้ เราต้องลองทำดูก่อนค่ะ ถ้าไม่ลองทำแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ จริงไหม อย่าไปคิดว่าการไม่มีแฟนจะทำให้เราไม่มีความสุข จะทำให้เราเหงา เพราะถ้าเรามีความคิดแบบนี้ ตัวเราเองก็จะเชื่อแบบนั้นค่ะ และจะตามมาด้วยความรู้สึกที่ว่าเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ด้วยตัวเราเอง เราลองมาเซตความคิดใหม่ๆ คิดว่าตัวเองสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะมนุษย์ทุกคนสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ มีความสุขด้วยตัวเองได้ เพราะเราสามารถเลือกได้ว่าตัวเองจะรู้สึกยังไง ความสุขที่เกิดขึ้น เกิดจากที่ตัวเราเลือกให้ความให้เราสุขหรือเราทุกข์นะคะ การที่เราสามารถสร้างความสุขด้วยตัวเอง มันเป็นความรู้สึกที่อิ่มเอมใจค่ะ เป็นความสุขที่มาจากข้างในของเราเอง มากไปกว่านั้น มันจะตามมาด้วยความรู้สึกที่ดีกับตัวเอง สองนะคะ มองหาความสุขของตัวเองค่ะ เราลองมองหาสิ่งที่อยากทำ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำ เป็นสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเราได้ทำแล้ว เราจะมีความสุข เพราะการอยู่คนเดียวเนี่ย จะเป็นโอกาสที่เราได้ทำอะไร หลายๆอย่าง ได้ทำสิ่งที่เราไม่เคยทำ หรืออยากทำแต่ยังไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลว่าแฟนจะคิดยังไง หรือคนอื่นจะคิดยังไง คนอื่นจะอยากทำหรือเปล่า เพราะเวลานั้นเป็นเวลาที่เราได้อยู่คนเดียว เป็นเวลาที่เราจะได้มองหาความสุขของตัวเองจริงๆ ไม่ต้องคอยตัดสินใจความคิดคนอื่น ว่าเขาไม่อยากทำ ไม่ต้องรอคอยการตัดสินใจจากใคร เพราะว่าเราได้ตัดสินใจด้วยตัวเองไปเลย มันดีนะคะ แล้วมันก็เป็นเวลาที่เราได้ทำสิ่งใหม่ๆ เปิดโลกรู้จักคนให้มากขึ้น ทำในสิ่งที่ตนอยากจะทำ อยากไปเที่ยวไหนก็ไป ไม่ต้องแคร์ว่าใครจะอยากไปหรือไม่อยากไป ความสุขมันสร้างได้ด้วยมือเราเองนะคะ ถ้าเราคิดว่าเรามีความสุข เราอยากหาความสุข เราก็ต้องทำ แต่ถ้าในหัวคุณคิดว่าขี้เกียจ ไม่อยากทำ ไม่อยากวิ่งหาความสุข มันก็ไม่มาหานะ เพราะฉะนั้นใช้โอกาสตอนอยู่คนเดียวให้คุ้มค่า หาความสุขใส่ตัวให้มากที่สุด เพราะถ้าวันหนึ่งถ้ามีคนใจร้ายเข้ามาในชีวิตคุณ และคุณยังไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ แต่สิ่งที่คนจะมีความสุขในโอกาสพวกนั้นมันจะหายไปนะคะ แล้วไม่แน่นะคะทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่าการอยู่คนเดียวเป็นการตอบโจทย์เรามากที่สุดแล้วก็ได้ ข้อสามค่ะ เราลองมองไปรอบๆตัว ในมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิม บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆ สิ่งของวัตถุ อาจจะสร้างความสุขให้เราได้นะคะ เพราะบางทีการที่เราไม่ได้อยู่คนเดียว จนเราลืมมองสิ่งรอบๆตัวไปหมดเลย เวลาที่เรามองสิ่งรอบตัว มองสิ่งที่อยู่ในสายตาของเรา โดยที่เราไม่ต้องไปตัดสินใจ ไม่ต้องไปวิ่งตามมัน ไม่ต้องมองหาเหตุผล เราจะมองเห็นว่าความสุขเล็กๆ มันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยค่ะ เช่น บางคนอาจจะชอบโมเมนต์ที่ตื่นมาแล้ว นั่งจิบกาแฟ ได้กินของอร่อย ตื่นมาสูดอากาศ ลองตื่นขึ้นมาแล้ว enjoy กับโมเมนต์ยามเช้า มองไปที่สิ่งสวยงามรอบๆตัวเรา อาจจะทำให้เรามีความสุขกับตัวเองได้ เพราะมันเป็นการมองหาความสุขได้อย่างง่ายดายค่ะ ข้อที่สี่ มองหาสิ่งที่ดีในวันที่แย่ค่ะ วันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกแย่ ลองบอกกับตัวเองว่าวันนี้ที่เหนื่อยมากๆ ลองหาสิ่งที่ดีจากวันนั้นหน่อย เช่น วันนี้มันแย่จังเลย แต่วันนี้เราได้กินของที่เราชอบนะ การที่เรามองหาสิ่งดีในวันที่แย่ จะช่วยทำให้เรามองเห็นตัวเองในอีกมุมหนึ่งได้ เพราะเวลาที่เราต้องอยู่คนเดียว แล้วมันแย่จังเลย มันท้อ มันหดหู่ เราจะมองเห็นแค่อะไรที่แย่ๆ แต่ถ้าได้ทบทวนและสำรวจตัวเอง เราจะได้เห็นว่าอย่างน้อยมันก็มีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นกับเรา เพราะในวันหนึ่งเราเจอเรื่องราวเยอะมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องที่ไม่ดีอย่างเดียว ลองใช้เวลาที่เราอยู่คนเดียวในการมองหาเรื่องต่างๆ ข้อห้าค่ะ หามุมสงบ หามุมสงบให้กับตัวเองแล้วออกมาจากโลกโซเชียลบ้าง เพราะในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ การอยู่กับโซเชียลเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย มันเป็นเรื่องไม่ธรรมดาที่กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว บางคนอาจจะมองว่าการเล่นโซเชียลมันทำให้ไม่เหงา ไม่อยู่คนเดียว ไม่โดดเดี่ยว แต่การที่เราได้เห็นคนนู้นคนนี้มีแฟน ได้ไปเที่ยวความเหงาก็อาจจะตามมาแบบทวีคูณเลยค่ะ การหามุมเงียบให้ตัวเอง จะทำให้ตัวเราเองมองเห็นว่าโลกนี้ มีความสุขอยู่มากมาย มันช่างต่างจากโลกโซเชียลมากๆค่ะ แล้วถ้าตอนนี้ใครยังไม่มีความสุขนะคะ หรือยังไม่รู้ว่าจะสร้างความสุขยังไง จะทำอะไรดี ทุกคนลองหาเวลามานั่งรถไฟ ออกไปเที่ยวนั่งรถเล่น ลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำเลย ลองไปหาคาเฟ่นั่งจิบกาแฟ นั่งกินเค้ก ลองไปเที่ยวที่ที่ผู้คนไม่เยอะ ไม่ก็ลองไปหากิจกรรมเช่น วาดรูประบายสีที่แกลเลอรี่ หรือไม่ก็ไปสวนสนุกเพื่อผ่อนคลายความเครียดของเรา ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น การอยู่คนเดียวในที่นี้ ทุกคนอย่าเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง ใช้ชีวิตเป็นซอมบี้นะคะ และอย่าใช้ชีวิตอยู่ในกรอบเสมอไป ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในกรอบเสมอไป เช้ามาอาบน้ำแปรงฟัน ไปเรียนไปทำงานกลับบ้าน แล้วก็นอน มันก็ไม่มีความสุขหรอกค่ะ มันก็จะเป็นเซตของทุกๆวัน เหมือนเป็นแผนการที่จัดมาแล้ว เลิกงานเสร็จ คุณก็ลองไปนั่งกินชาบู ไปเล่นคีบตุ๊กตา ทำอะไรที่คนอื่นเขาทำ แล้วมีความสุข แต่เราไม่เคย เมื่อเราได้ทำในสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ ความสุขกับความประทับใจมันจะผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ เราก็ไม่รู้สึกว่าเหงา แต่คำว่าไม่มีแฟน ถึงไม่มีแฟนก็ยังมีเพื่อน มีคนในบ้าน มีพี่มีน้องให้คุย มีคนที่คอยไปเที่ยวด้วย วันไหนที่รู้สึกแย่ๆ ก็ขอให้ทุกคนลองมองหาสถานที่ที่จะทำให้เราผ่อนคลายความรู้สึก ทำให้เราไม่ต้องเครียด หาที่ที่สงบ หาที่ที่ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ได้ทำกิจกรรม ได้ผจญภัย ทุกคนก็อย่า อย่าลืมนะคะ ว่าความเครียดนั้นมันจะหายไปเองเมื่อเรามีความสุข วันไหนที่มีปัญหา ก็ลองมองหาสิ่งที่ดีๆ หาสถานที่ที่ดีๆ ไปสูดรวบรวมพลังงานให้เต็มที่ แล้วค่อยกลับมาสู้กับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเรา จะได้มีแรงใจแรงกายกลับมาสู้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ เวลาที่เราได้ไปพักผ่อน ก็เป็นเวลาที่เราได้ทบทวนปัญหา เราทบทวนปัญหาแล้ว เราก็ค่อยหาทางจัดการกับมัน พอจัดการกับมันแล้ว พอจัดการกับมันเสร็จเราก็จะมีความสุขเนี่ยแหละค่ะ ความสุขที่เราสามารถสร้างได้ด้วยมือเราเองนะคะ ขอให้ทุก